ในปี 2026 กองทัพเรือไทยหรือ Royal Thai Navy ยังคงมีบทบาทสำคัญในการพิทักษ์รักษาอธิปไตยทางทะเลของชาติปกป้องน่านน้ำและเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การพัฒนาและปรับปรุงยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่องทำให้กองทัพเรือไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ทันสมัยและพร้อมรับมือกับความท้าทายทุกรูปแบบ ประวัติและความสำคัญกองทัพเรือไทยมีรากฐานมานานหลายศตวรรษตั้งแต่สมัยอยุธยาที่ใช้เรือรบไม้เป็นกำลังหลักในการป้องกันประเทศจนถึงปัจจุบันที่มีเรือรบสมัยใหม่ติดตั้งระบบเรดาร์และอาวุธนำวิถีความต่อเนื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของทัพเรือในการดูแลน่านน้ำไทยที่ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ภารกิจหลักในปี 2026 ในปี 2026 กองทัพเรือไทยมีภารกิจสำคัญหลายด้านได้แก่การพิทักษ์อธิปไตยทางทะเลป้องกันการบุกรุกน่านน้ำและการลักลอบขนสินค้าอย่างผิดกฎหมายการคุ้มครองผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะการปกป้องเส้นทางขนส่งพลังงานและการประมงการช่วยเหลือประชาชนในกรณีเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นพายุน้ำท่วมและสึนามิการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศผ่านการฝึกซ้อมรบร่วมกับกองทัพเรือพันธมิตร ยุทโธปกรณ์และกองเรือ กองทัพเรือไทยในปี 2026 ได้พัฒนายุทโธปกรณ์ใหม่และปรับปรุงกองเรือให้ทันสมัยมากขึ้นเรือหลวงจักรีนรเบศรเรือบรรทุกอากาศยานลำแรกของไทยยังคงเป็นสัญลักษณ์สำคัญเรือตรวจการไกลฝั่งรุ่นใหม่ที่ติดตั้งระบบเรดาร์และขีปนาวุธนำวิถีโครงการจัดหาเรือดำน้ำที่กำลังจะเสริมสร้างความสามารถเชิงลึกในการป้องกันประเทศ เฮลิคอปเตอร์และอากาศยานทางทะเลที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลาดตระเวนและค้นหาเป้าหมาย การพัฒนาทางเทคโนโลยี หนึ่งในจุดเด่นของกองทัพเรือไทยในปี 2026 คือการนำเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้ระบบ Command and Control ที่เชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์การติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกล เพื่อเพิ่มพลังการโจมตีการใช้โดรนทะเลและอากาศในการลาดตระเวนและเก็บข้อมูลการพัฒนากำลังพลให้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ บทบาทในเวทีโลก กองทัพเรือไทยไม่ได้ทำงานเพียงแค่ในประเทศ แต่ยังมีบทบาทสำคัญในระดับภูมิภาคและระดับโลกเช่นการเข้าร่วมปฏิบัติการรักษาสันติภาพภายใต้สหประชาชาติการเข้าร่วมการฝึกซ้อมรบร่วมกับประเทศพันธมิตรเช่นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและออสเตรเลียการมีส่วนร่วมในการป้องกันการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติในทะเล ความท้าทายและอนาคต ถึงแม้กองทัพเรือไทยจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังเผชิญความท้าทายมากมายเช่นงบประมาณที่จำกัดภัยคุกคามรูปแบบใหม่และการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างไรก็ตามการมุ่งเน้นการพัฒนาบุคลากรการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมและการสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรจะทำให้กองทัพเรือไทยสามารถก้าวสู่ความแข็งแกร่งและทันสมัยยิ่งขึ้น บทสรุป กองทัพเรือไทย 2026 ไม่ได้เป็นเพียงกำลังป้องกันประเทศทางทะเลเท่านั้นแต่ยังเป็นพลังสำคัญที่ช่วยรักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจเสริมสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเวทีโลก และพร้อมที่จะรับมือกับทุกความท้าทายในอนาคตกองทัพเรือไทย จึงยังคงเป็นหนึ่งในเสาหลักที่คอยค้ำจุนความมั่นคงของชาติไทยอย่างแท้จริง ความยาวนี้ปรับให้อ่านเล่าได้เต็ม 8 นาที คุณอยากให้ผมเขียนเวอร์ชั่นขยาย 10 นาที ที่เพิ่มรายละเอียดเชิงลึกเช่นรายชื่อเรือหลวงรุ่นใหม่และการเปรียบเทียบกับกองทัพเรือประเทศเพื่อนบ้านด้วยไหมครับ